สวัสดีค่ะ พี่มาดามจันมาแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมาต่อ EP 2 กันเนาะ เมื่อวานเล่าไปแล้วว่า อยู่เยอรมันมา 10 ปีทำไมต้องกลับไปเรียน B1 อีกนะ ทีนี้เหตุ พี่มาดามจันจะมาเล่าถึงเหตุทำไมถึงต้องได้กลับไปเรียนนะ คือพี่มาดามจันจะไม่เรียนก็ได้ นะ ไม่ แบบอะไรเงี้ยตั้ง10กว่าปีอะไรที่พี่มาดามจันเรียนมาแล้วอะใช่ป่ะ อยู่เยอรมันมา10 ปีเนาะคือเราจะไม่กลับไปเรียนก็ได้นะแต่ทีนี้มันมีเหตุที่ว่าพี่มาดามจันทำไมถึงต้องกลับไปเรียนนะ เพราะว่าเขามีใบเชิญตัว <laughs> ให้ไปเรียน นะคะนะวันนี้ก็มาเล่าเรื่องเหตุที่ต้องได้มาเรียน B1 นะเพิ่มเพราะว่า เกิด โคโรนา <laughs> คือพี่มาดามจันเปิดร้านนวด แล้วพอดีโคโรนามาพอดีเปิดร้านนวดได้ไม่กี่เดือน นะยังไม่ถึงปี แต่คือเปิดร้านรอมาแล้ว2 ปีแต่ไม่ยอมทำ เดี๋ยวมาเล่าว่าทำไมมีเหตุอะไรทำไมถึง เปิดร้านนวดตั้งแต่พี่มาดามจันยังทำร้านอาหารอยู่จะทำร้านนวดที่บ้านเนาะเปิดแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยแต่ไม่กล้าแจกเบอร์ชัวร์กลัวจะมีลูกค้ามานวดกลัวอยู่คนเดียวกลัวเหงาอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาเล่าตอนหลังวันนี้เอาเหตุก่อนนะเดี๋ยวมาเล่า EP หลังนะว่าทำไมเปิดร้านมา2 ปีไม่ยอมนวดสักที <laughs> คือเป็นคนคิดอะไรแปลกๆไม่เหมือนคนอื่นอะคือเหมือนมี2บุคลิกในตัวเองเข้าใจปะคือมันเหมือนเคยเป็นโรคซึมเศร้ามาก่อนแล้วก็แบบเหมือนเดี๋ยวอย่างนี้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 อย่างเงี้ยเหมือนมี2บุคลิกในตัวเองนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะวันนี้ก็มาเอาเหตุที่ต้องได้มาเรียน B1 เพิ่มนะเหตุคืออะไร คือหลวงสั่งให้ไปเรียน <laughs> ง่ายๆไม่ยาก คือพี่มาดามจัน โคโรนามาใช่ป่ะรอบแรก เดือนน่าจะปลายกุมภาหรือไงเนี่ยหรือเมษาอะไรมีนาเมษาอะไรพวกเนี้ยประมาณเนี้ยแหละนะรอบแรกนะก็โดนสั่งปิดทั้งหมดใช่ป่ะพี่มาดามจันก็ต้องไปแจ้งกับ ที่เมืองที่พี่มาดามจันอยู่ก็ไปแจ้งว่า ร้านฉันปิดนะตามที่เธอบอกแล้วนะ ปึ๊บ ปกติพี่มาดามจันเป็น selbstständig ก็ต้องเสียประกันสุขภาพเอง เสียประกันสุขภาพ2คนแม่ลูกเพราะว่าแฟนพี่มาดามจันเสีย นะตายว่างั้นเถอะ <laughs> ตาย <laughs> นะพี่มาดามจันต้องเสียประกันสุขภาพเองเป็น selbstständig นะไม่ได้พ่วงกับสามีนะเพราะสามีตาย โอเคทีนี้พี่มาดามจันต้องจ่ายทุกเดือนเดือนหนึ่งประมาณ200ไอ AOK เนี่ยนะ พี่มาดามจันก็ต้องไปแจ้ง ถูกปะ พอแจ้งปุ๊บเราไม่มีรายได้ เพราะพี่มาดามจันแจ้งแค่ Minijob พี่มาดามจันทำคนเดียวที่บ้าน แล้วก็ดูแลลูกด้วยนะ ทีนี้ เขาก็เลยโอเคนะ ตอนนี้รัฐบาลจ่ายค่าประกันสุขภาพให้พี่มาดามจันกับลูก เข้าใจไหม แล้วทีนี้เขาก็มาดูว่าอ้าวคุณปิดร้านคุณก็อยู่เฉยๆ แล้วคุณทำอะไร นะเขาก็มาดูแล้วคุณทำอะไรเขาก็เรียกพี่มาดามจันไปคุยว่าคุณทำอะไรไม่ได้ทำอะไร <laughs> ขี้เกียจไงขี้เกียจแล้วคุณทำอะไร ก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มีงานอะไรประจำอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ เสร็จแล้วเขาก็มาดูประวัติ ค้นประวัติเลย อ้าว เธอ B1 ไม่จบเนี่ย ตอนนี้เธอมีเวลาว่างโคโรนา ไปเลย ตอนแรกกรุ๊ป B1 อ่ะยังรวบรวมพลได้ไม่เยอะเขาก็ส่งพี่มาดามจันเพราะพี่มาดามจันบอกว่าพี่มาดามจันอยากเป็นคอมพิวเตอร์ คือเป็นบ้างแล้วแต่แบบอยากเรียนรู้มากขึ้นอะไรเงี้ยวิธีการอะไรเงี้ยเขาก็เลยพอดีมีคอร์สเล็กๆมีคอร์สเล็กๆมีคอร์สเขาเรียกคอร์ส ที่นี่เขาจะเรียกคอร์ส ที่เยอรมันนะแต่ว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกคอร์สมีคอร์สเล็กๆประมาณ2เดือน2 เดือน60วัน แค่นี้แหละ แล้วก็เขาให้ไปเรียนคอมพิวเตอร์ก่อนเมื่อปีกายพี่มาดามจะไปเรียนคอร์สเล็กๆมาแล้ว คอมพิวเตอร์ นะเรียนคอมพิวเตอร์เสร็จ2เดือน ใช้เวลาประมาณ2เดือนเสร็จก็ประมาณเดือนตุลาพี่มันก็กลับมาเปิดร้านได้อีกนะ ก็ไปเรียนอันนี้คือรัฐบาล จ่ายเงินให้หมดทุกอย่างนะไม่ต้องเสียอะไรเสียแค่เฉพาะค่ารถค่าจอดรถอะไรเงี้ยค่ากินเราอะไรเงี้ยคือรัฐบาลที่นี่ดีแล้วก็ได้ iPad มาอันหนึ่งให้เรามาหัดทำที่บ้านนั่นนี่นั่นนะก็โอเคจบคอร์สนั้น ปุ๊บ เราก็มาเปิดร้านอีกแป๊บหนึ่งโคโรนารอบ2ลง นะ อ้าวพอดีเลยกรุ๊ป ที่ว่าที่เธอขอเธอ ร้องเรียนไว้ว่าเธออยากเรียน B1 ให้จบเพราะพี่มาดามจันบอกพี่มาดามจันไม่จบ B1 พี่มาดามจันอยากเรียนให้จบ B1 เพื่อจะได้วีซ่าถาวรที่นี่ไปสอบนะเพราะพี่มาดามจันยื่นขอวีซ่าแล้วเขาบอกว่าเธอไม่จบ B1 ให้เธอไปเรียนต่อนะแล้วเธอก็ได้วีซ่าถาวรเลยอะไรเงี้ยพี่มาดามจันก็แบบความขี้เกียจเนาะเฮ้ย คือพอคนอะทุกคนแหละเวลาทำงานแล้วมันจะไม่อยากไปเรียนหรอก การเรียนเนี่ยมันไม่สนุกเลยมันไม่สนุกเลยพี่น้องมันเครียด เรียนภาษาเยอรมันมันเครียดมันเบื่ออะไรเงี้ยแต่ก็พยายามทำใจให้มันแบบ ให้มันสนุกอะคือเหมือนปลุกเร้าตัวเองให้มันสนุกอะให้มันแบบไปเรียนนี่มีประโยชน์นะได้ประโยชน์นะได้ภาษาวันละคำโน่นนี่นั่นเขียนได้อ่านออกอะไรเงี้ยคือพยายามปลุกเร้าอารมณ์ทุกวันเลยเพื่อได้มีกำลังใจไงพยายามคิดบวกอะไรเงี้ยให้มีกำลังใจแบบไปเรียนทุกวันอะไรเงี้ยช่วงนี้พี่มาจันก็เรียนอยู่ที่บ้านเพราะว่าโคโรนานะโคโรนา แล้วก็เรียนออนไลน์กันวันละ2ชั่วโมง 10โมงถึงเที่ยง แล้วหลังจากนั้นพี่มาดามจันก็เอ๊ะเราจะทำอะไรดีโน่นนี่นั่น คือไอ้ YouTube เนี่ยพี่มาดามจันเปิดมา2ปีกว่าแล้วแต่ว่ามันไม่คืบหน้าพี่มาดามจันทำอิเละอิละทีนี้ก็เลยไปดูคนอื่นเขาว่าเขาทำเป็นเรื่องเป็นราวทำทุกวันเนี่ยมันก็เห็นผลใช่ไหมคือพี่มาดามจันอะลองมาแล้วในช่อง Jan thaimassageandspa นะ พี่มาดามจันออกมาไลฟ์ทุกวัน เห็นผลเลยตอนนี้คือมีคนติดตามเป็นพันโน่นนี่นั่นพี่มาดามจันก็เลยเอ้ยลองมาช่อง YouTube ดูบ้างสิเดี๋ยวเผื่อคนที่เขาชอบเราก็เยอะแยะใช่ไหมเขาก็มาติดตามอะไรเงี้ยก็มาเล่าเรื่องประวัติพี่มาดามจันคือแต่ละคนนะประวัติแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันหรอก ไม่เหมือนกันเนาะ บางคนลำบากบางคนสบายได้ผัวรวยอย่างเงี้ยก็สบายผัวแบบคือสามีคือทำให้ทุกอย่างแล้วก็ไม่ต้องลำบากอะไรเงี้ยแต่พี่มาดามจันไม่ใช่คนเรานะ แข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้เรื่องจริงเรื่องจริงไม่ใช่พี่มาดามจันไม่อยากได้ผัวรวยอยากได้แต่เขาไม่เอาเรา <laughs> คือพูดให้มันขำแค่นั้นเอง อยากได้ใจจะขาดโอ้โหไปอ่อยเขาโน่นนี่นะเขาไม่เอาเราอ่ะ เข้าใจปะ เข้าใจปะคือวาสนาเรามันไม่ถึงเขาเข้าใจปะ เขาก็ชอบเราอยู่นะแต่พอจริงๆแล้วเขาก็ไม่เอาเราอ่ะ เขาก็ไปเอาคนอื่นอ่ะคือบุญวาสนาไงมันไม่คู่กัน <laughs> มันไม่คู่อ่ะ <laughs> เข้าใจปะคือไม่ใช่เราไม่อยากได้เราใฝ่ต่ำหรืออะไรไม่ใช่คนเรานะอย่าไปว่านะอุ้ยใฝ่ต่ำทำไมมีผัวฝรั่งทั้งทีทำไมไม่เอารวยๆไปเลยให้เขาซื้อบ้านซื้อรถให้กินอยู่สุขสบายไม่ใช่อยากได้อยากได้ใจจะขาดแต่มันไม่ได้ทำไงได้อ่ะคือเนี่ยถึงได้บอกให้ทำใจนะแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้ เมื่อชาติที่แล้วเราทำอะไรไว้เราไม่รู้เราไม่รู้เราจำไม่ได้นะเราไม่รู้เข้าใจไหมถามว่าอยากได้ไหมอยากได้คนรวยอยากได้คนรวยคนหล่อคนดี perfect ทุกอย่างให้เงินใช้ทุกวันเนี่ยอยากได้ แต่มันไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำไงเนาะก็คือทำใจแล้วกัน <laughs> ทำใจเอาเนาะ ทีนี้ก็ใช่ไหม เขามาดูประวัติพี่มาดามจัน นะดูค้นดูประวัติหมดเลยว่าเธอทำอะไรมาอะไรเขาดูหมดนะที่เนี่ยไม่ได้ที่เยอรมันไม่ได้เหมือนเมืองไทยนะไม่ใช่นะดูประวัติอ้าว B1 เธอไม่ผ่านเรียกพี่มาดามจันไป test พี่มาดามจันบอกว่าพี่มาดามจันเรียนแล้ว900ชั่วโมง แต่มันไม่ผ่าน ไม่ผ่านแล้วทำไมไม่เรียนต่อ คือเขาไม่ได้ถามนะพี่มาดามจันจะเล่าให้ฟังทำไมพี่มาดามจันถึงไม่เรียนต่อเพราะพี่มาดามจันเรียนครบ900ชั่วโมงแล้วไม่มีสิทธิ์ คนที่เรียน600ชั่วโมงแล้วสอบไม่ผ่านสามารถเรียนเพิ่มได้อีก300ชั่วโมงถูกปะ B1 อ่ะ แล้วก็สอบแล้วถ้าผ่านก็ผ่านถ้าไม่ผ่านทีหลังก็คือไปเสียเงินเองโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพี่มาดามกรณีพี่มาดามจันพี่มาดามจันไม่ได้เรียน RI R2 มาจากเมืองไทยเลยมาเรียนนี่เลยเขาก็ให้เริ่มเรียนตั้งแต่ RI เลยถึง B1 900 ชั่วโมงแล้วก็สอบสรุปก็สอบไม่ผ่านสอบไม่ผ่านเรียนซ้ำไม่ได้แล้วเพราะหมด900ชั่วโมงไปแล้วแต่มี choice ให้เราเลือกให้เราไปเรียน Beruf ให้เราไปเรียนสายอาชีพเพื่อการทำงาน คอร์สอาชีพ6เดือนคอร์สสั้นๆอะไรเงี้ย6เดือน เรียนผู้ช่วย ดูแลคนชราผู้ช่วยในครัว ผู้ช่วยทำงานบ้านเงี้ยผู้ช่วยดูแลคนชราก็คือ Pflegehelfen นะ ผู้ช่วยในครัวก็ Küchenhelfen แล้วก็ผู้ช่วยอะไรนะคือทำงานบ้านอะไรเงี้ยก็ Haushaltshelfen อย่างเงี้ยคืออาจจะสำเนียงไม่ได้แต่ก็ประมาณนี้ประมาณนี้เพราะลิ้นพี่มาดามจันแข็งเป็นคนแข็งเป็นคนลิ้นแข็งจะไม่เหมือนทางอีสาน <laughs> ใครที่พูดภาษาเขมรได้นะพูดภาษา Deutsch เก่งทุกคนเลยเพื่อนพี่มาดามจัน คนอีสานพูดภาษาเยอรมันเก่งทุกคนแปลกๆเลยลิ้นก็แล้วก็คนใต้ แต่อย่าไปว่าเลยพี่มาดามจันมันขี้เกียจเองแหละคือตัวเราอะตัวเราขี้เกียจเองเข้าใจไหม เนี่ยไม่ฝึกไม่ฝึกไม่ฝึกเนาะไม่โทษใครโทษตัวเองเนี่ยเดี๋ยวฝึกละตอนนี้ฝึกละ เมื่อก่อนอายไงเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็อายที่จะพูดก็เลยไม่พูดนะ โอเคทีนี้ถึงไหนละลืม <laughs> นะเขาก็ส่งพี่มาดามจันไปเรียน Beruf พี่มาดามจันก็ไปเลือก Alter Helfen ผู้ช่วยดูแลคนชรา เลือกผิดคือเมื่อก่อนคิดว่าดูแลคนแก่อะไรเงี้ยแล้วก็สามีคนที่ตายนะคือเขาก็สนับสนุนให้พี่มาดามจันเรียนอาชีพนี้เพราะว่าอะไรเขาบอกว่าโอ้ยเยอรมันเนี่ยคนมันแก่ไปทุกวันมันเยอะแยะมากมายเลยเธอไม่ต้องกลัวว่าเธอจะตกงาน อาชีพนี้มันมีงานแล้วรายได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย เชื่อผัวเอาเรียน สรุปไปเรียนโอ้โหเกือบตาย เกือบตายยาก โคตรยากเลย อ่ะสรุปไปเรียนนะแต่ว่าเหตุผลที่พี่มาดามจันเรียนAlter Helfer แล้วไม่ได้ทำงานในสาย Altenheim สายไอ้ดูแลคนชราเพราะเหตุใดเดี๋ยวมาฟัง EP หน้า EP หน้าโอ้โหเหตุมันเกิดมีเหตุเกิด EP 2เดี๋ยวพี่มาดามจันจดก่อน EP 3ทำไม ไม่ ได้ ทำงาน ตาม สายที่ตัว เอง เรียนมานะทำไมไม่ได้ทำงานตามสายที่ตัวเองเรียนมาพี่มาดามจันไป เป็นผู้ช่วยในครัว มีเหตุเดี๋ยวมาเล่าคลิปหน้านะอ่ะคลิปนี้ก็นะเพราะเหตุไรนะ คือหลวงคือพี่มาดามจันอะ เกิดโคโรนาแล้วก็รัฐบาลสั่งปิดนะแล้วพี่มาดามจันก็คือรัฐบาลช่วยเหลือเพราะพี่มาดามจันเป็นแม่ม่ายลูกติดนะ แล้วก็กินเงินแม่ม่ายเนี่ยนิดเดียวไม่เยอะแล้วก็มีรายจ่ายมีอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วรัฐบาลก็มาตรวจสอบเรามาดูเราว่าเรามีรายได้เท่าไหร่มีรายรับเท่าไหร่มีรายจ่ายเท่าไหร่นะแล้วตอนนี้เราทำอะไรมีรายรับบ้างไหมเขาก็จะมาดูใช่ไหมพอดูเสร็จปุ๊บ โอเคเขาก็ช่วยเหลือที่เราเดือดร้อนคือค่าประกันสุขภาพเพราะพี่มันสองคนแม่ลูกก็ตกเดือน200นะแต่ว่าเรื่องกินเรื่องอยู่อะไรเงี้ยยังได้เงินแลนผัว เงินแลนผัวที่ตายนะก็พออยู่ได้สองคนกับลูกอะไรเงี้ยก็โอเคแล้วก็ตอนนี้ก็คือโคโรนามันว่างแล้ว B1 ไม่จบก็เลยไปเรียนซ้ำให้ไปเรียนให้จบรัฐบาลก็ออกค่าใช้จ่ายให้แต่เราออกคือเมื่อก่อนขับรถไปเรียนเพราะว่ามันอยู่ในเมืองออกค่าน้ำมันค่าจอดรถอะไรเงี้ยเราก็เป็นคนออกอะไรเงี้ยแต่ก็ก็โชคดีที่รัฐบาลคือสนับสนุนเรานะ จ่ายค่าเล่าเรียนทั้งหมดให้กับเราแต่ถ้าเราไม่ไปเรียนเราต้องจ่ายเองนะโดนปรับนะ คือที่นี่ไม่ได้เหมือนเมืองไทยนะเขาให้คุณไปเรียนแล้วถ้าคุณไม่ไป คุณโดนปรับนะจ๊ะ คุณโดนปรับนะโดนย้อนหลังนะ อย่าคิดว่ามันง่ายนะโอ๊ยให้ไปเรียนเราไม่อยากไปเราก็ไม่ต้องไปอะไรเงี้ยไม่ใช่ถ้าคุณไป Anmeldung แล้วก็ส่งคุณไปเรียนแล้วคุณไม่ไปคุณจะโดนจ่ายค่าคอร์สนั้นทั้งหมด นะแล้วก็โดนค่าปรับอะไรไม่รู้คือมันเยอะมันมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยคือทางที่ดีเขาให้เราทำอะไรรัฐบาลสั่งให้เราทำอะไรก็ทำแบบทำตามที่เขาสั่งคือทำอ่ะอย่าไปแบบหัวแข็งอย่าไปดื้อดึงเลยแล้วก็มันเป็นความรู้คือเราได้เรามีแต่ได้เขาส่งเราไปเรียนนะเราได้ภาษาเราได้ไปเจอเพื่อนเจอคนใหม่ๆทัศนคติใหม่ๆเนี่ยเจอคนต่างประเทศเยอะแยะเลยพี่มาดามจันมีเพื่อนเป็นคน ตุรกีเยอะมากเป็นคนตุรกีเป็นคนรัสเซียที่นี่เขาเรียกรุสแลนด์ แล้วก็เป็นคนอิรักอิหร่าน เป็นคนซูเรียเราก็จะได้รู้เรียนรู้วัฒนธรรมของเขานะสนุกคนไทยไม่มีเลยมีพี่มาดามจันหัวโดอยู่คนเดียว นอกนั้นเป็นต่างด้าวหมดเลย เป็นต่างด้าวหมดเลยโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ ก็คุยกันอินเดียก็มีอินเดียก็น่ารักอินเดียก็จะเหมือนคนไทยจะขี้อายไม่ค่อยพูดอะไรเงี้ยแต่พวกแบบซูเรียกับอิหร่านอะไรเงี้ยจะพูดเยอะพูดเยอะผู้ชายพูดเยอะมากถ้าผู้ชายพวกอิรักอิหร่านอะ อิรักผู้ชายคนนี้ที่อยู่ห้องเดียวกับพี่มาดามเป็นคนอิรักพูดมากพูดเยอะอ้ายน่ารำคาญ ซูเรียก็พูดเยอะเป็นคนพูดเยอะไม่กลัวคนไม่กลัวใครไม่เกรงใจใคร รัสเซียก็พูดเยอะ เถียงโอ้ยพวกนี้เถียงอะไรก็ไม่รู้ พูดแทรกพูดอะไรโอ้ยแบบคือถ้าเป็นบ้านเราก็คือไม่มีมารยาทแต่เขาอะ คือเขาเหมือนเขาเกิดในโซนยุโรปอะ เขาก็จะแบบสิทธิเท่าเทียมกันอะไรเงี้ยครูพูดไม่จบเลยถ้ามันรู้นะมันแทรกเลยมันพูดโป้งโป้งโป้งไม่เกรงใจเลย <laughs> โอ้ยเรียนรู้เยอะที่เนี่ยแต่พี่มาดามจันก็ยังเป็นคนเงียบๆอยู่ยังเป็นคนเงียบๆอยู่ก็คือจะยิ้มยิ้มคือมองดูบางทีมองดูคือเหมือนเราอายุเยอะแล้วนะเราก็มองดูเด็กๆมันเถียงกันก็สนุกดีไปนั่งเรียนกับเด็กๆอายุ20-30อะไรเงี้ยมีพี่มาดามจัน50นะ49 50นะโอเควันนี้นะก็ นะว่าเหตุที่ต้องได้มาเรียน B1 เพราะว่าโคโรนาแล้วก็ไม่ได้ทำงานแล้วก็รัฐบาลช่วยเหลือเรานะเขาก็จะต้องมาดูเราว่าเราอะทำอะไร นะมีรายรับรายจ่ายเท่าไหร่นะแล้วเขาก็ให้เราไปเรียนฟรีไม่ต้องเสียเงินนะได้ความรู้แล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์ด้วย <laughs> ดีใจดีใจ โชคดีโชคดีแต่ว่าก็จะอึดอัดนิดนึงคือถ้าใครอ่ะไม่ได้เคยกินเงินหลวงอ่ะจะรู้ว่ามันอึดอัดมากเราจะต้องไปรายงานตัวไปคุยกับหลวงว่าหลวงต้องเรียกเราไปถามว่าเธอทำอะไรตอนนี้โน่นนี่นั่นคือต้องรายงานตัวตลอดทุกเดือนทุกเดือนไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องสบายนะ คือถ้าใครโชคดีไม่ต้องกินอ่ะดีแล้วนะเป็นอิสระเป็นตัวของตัวเองนะเป็นอิสระอยากทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยมันก็คือดีคนละแบบดีคนละแบบนะ โอเควันนี้ก็นะชอบ กดไลค์ไม่ชอบกดแชร์ถ้าจะให้แฟร์ๆกดทั้งไลค์กดทั้งแชร์นะฮิฮิสไตล์พี่มาดามจันฮิฮิ